โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto X Boruto Ultimate Ninja Storm Connection แล้ววันนี้จะเล่นตัว นารูโตะกับ มินาโตะแล้วกัน คิดมาแล้ว <laughs> คิดมาแล้ว อันนี้ หรือเจ้าอาจารย์คิฮิรุงะ เอ้ย เอานี้มา คิชิโนะ คุชินะ เป็นแม่ใช่ไหม ก่อนนะ อยากเล่น มินาโตะร่างไหนดี อยากเล่นมินาโตะร่างสัมภเวสีใช่ไหม ต้องไปกับนารูโตะใช่ปะ เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนั้นที่นารูโตะ โดนดึง เดี๋ยวก่อนนะ นารูโตะโดนดึงเก้าหางไปใช่ไหม แล้วพ่อก็มาเอาเก้าหางในตัวมาช่วยร่างไหนวะ ร่างนี้ปะ ร่างนี้มั้ง น่าจะใช่ ก็จะได้กระสุนสัตว์หางต่อเนื่องว่ะ ท่าประสาน อ่ะ ร่างนี้แล้วกัน ไป แล้วก็แรนดอม ปั๊บ เฮ้ย มินาโตะคู่กับคนอื่นได้อีกไหม อ้าว มีรุ่นที่1มาว่ะ มีสัมภเวสีมา อุ๊ย นารูโตะ โอ้ มาดาระก็มา เอาว่ะ เอาว่ะ ซาสึเกะเหรอ สู้กับการะนารูโตะ เดี๋ยวใช้ใครก่อนดี ใช้นารูโตะก่อนวะ เอานารูโตะสู้กับการะแล้วกัน ถ้ารุ่นที่4ไว้ไปสู้กับนารูโตะ <laughs> อ้าวเฮ้ย สนามประลองโคโนฮะครับผม มาเลย เตรียมพร้อม มา เฮ้ยซุปเข้าไปประเด็น นี่แน่ นี่แน่ นารูโตะออกมา อ้าว มา การะเหรอ การะเราเพื่อนกันนะ นี่แน่ เรามีหาง เหมือนกัน มีสัตว์หาง เหมือนกันนะครับผม เอาไป ยิงกระสุนสัตว์หาง เอ้ย ท่อนไม้มา กระสุนกงจักร สัตว์หางจิ๋ว เอ้ย นารูโตะตัวนี้ก็เคยเล่นคู่กับใครไปวะ ที่หน้าต่างอ่ะ จ้า มานี่เลยครับท่านรุ่นที่1 มินาโตะทำอะไรได้บ้าง โอ้ กระสุนกงจักรอย่างเดียวเหรอจ๊ะ เฮ้ย จะป้องกัน หลบ หนียังเลย หนียังเลย หนีปั๊บ อย่ามาละละ อย่า เอ้ย ไม่ใช่มาละละ กาละ <laughs> ชื่อคล้ายๆกัน ท่อนไม้จะหมดแล้วสิครับรุ่นที่หนึ่ง ท่อนไม้จะหมดแล้วสิครับ หมดแล้วแต่ก็ยังหายตัวได้อีกเหรอฮะ หมดแล้วก็ยังหายตัวได้อีกเหรอฮะ ฮะเอาไปสัตว์หางสัตว์หาง แฟบแฟบถ้าผมใช้อันติแล้วจะตายเลยปะเนี่ย จับมาบ ตายเลยปะเนี่ยตามจังหวะชนะคุรามะดาวกระจายนบเคาะสัตว์หาง ตายเลยแปว ร่างนี้นารูโตะก็คงแปลงร่างเป็นสัตว์หางอีกใช่ไหม กลายเป็นคุรามะใช่ไหม ป้องกันอย่า อย่าอย่าอย่านะจ๊ะอย่าเทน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  จับหมับ ตามฟุบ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  ขึ้นไปเทนเทน ป้องกันสิ ตามเทนเทนอีก ตามเทนเทนไปอีก ตามหนี หนีก็ตามจ้ากระโดดใส่ฟับ ไปซุบมานี่เลย เทนเทนผู้น่ารัก มีซาลาเปาอยู่บนหัวนี่หนีเก่ง หนีเก่ง ไม่ให้หนีหรอกขึ้นไปขึ้นไปตามปาบไม่สำเร็จเว้ยเฮ้ยป้องกันหลบฟับไม่โดนท่าไม้ตายเลยครับกระสุนสัตว์หางจิ๋ว ไกลเหมือนกันเนี่ย ท่านพ่อครับ ท่านพ่อโอ้โหกระสุนกงจักรเข้าหัว ท่านพ่อกระสุนกงจักรเข้าหัวไอ้เลือดเราไม่ลดเลยว่ะ ไม่ได้ละ ป้องกันตามมา อย่างนี้ไม่ได้ปล่อยท่าไม่ได้ปล่อยท่าประสานเนี่ย เพราะว่าหลอด เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วฝ่ายตรงข้ามท่อนไม้หมด ท่อนไม้หมด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ท่อนไม้หมดแล้วฝั่งนู้น นี่แน่เรียบร้อยท่อนไม้หมด กระสุนกงจัด นี่ เนื้อโตะปลาเอาละนะพ่อ แวบไปแวบมาว่ะนี่แหละคือสิ่งที่แข็งแกร่งที่สุดของโคโนฮะสายสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกไงล่ะ นี่กระสุน กงจักรสีทองว่ะ แค่นี้เองเหรอ เบิม ไม่ ชนหมัดกันนะ เก่งมากลูกพ่อ คู่หูสุดยอดระหว่างฉันกับคุรามะไม่มีทางแพ้ใครหรอก มินาโตะเอามินาโอ้เองเหรอวะอุตส่าห์ใช้ท่า ออกจะเยอะ คราวนี้เอามินาโตะเอามินาโตะมาบวก ที่จริงมันก็สลับตัวไปมาไปมาได้แหละ ใช้คอมโบไงตีประมาณ4ทีแล้วก็เรียกอีกตัวมาตีต่อ เพราะเคยตี5ทีแล้วมัน เรียกอีกตัวออกมาไม่ได้ ป้องกันไอ้ยาฮ่าไฟมาเวรกรรม ออกมานารูโตะนารูโตะแม่งก็คงจักอย่างเดียวไหม ว่าไง ลูกพ่อ ใจเย็นลูกพ่อ ใจเย็นลูกพ่อ นี่ไงเตะหลังแตกอะลูกพ่อ นี่แน่โตเป็นหนุ่มแล้วนะ โตเป็นหนุ่มแล้วนะเรา นารูโตะมา แยบแยบแยบพ่อทำไมลูก เอาไปแยบแล้วกระสุนกงจักรเต็มเลย พ่อต่อให้ลูกพ่อต่อให้มานี่เลยประกายแสง กระสุนกงจักร กระสุนกงจักร นี่ไงเอาไปเลยมาดันละเหรอ เฮ้ยฟับฟับ หลบปั๊บ แล้วกดค้างกดค้างก็กระสุนกงจักรว่ะ ว่าไงไอ้ลูกชายปั๊บ อะไร ป้องกันเหรอเอ้ยมันเรียกอีกฝ่ายมาป้องกันได้ไงวะทำไมตอนเราชาร์จจักระไม่เห็นป้องกันได้วะ โอ้ก็กดค้างแล้วนะ ต้องไปดูปุ่มอะว่าเรียกออกมายังไง นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ ไงเลยท่าไม้ตายประกายแสงเป็นยังไงวะ เรียบร้อยคาคาชิ แวบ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  เชื่อว่าชื่อว่าเทพเหิน เทพสายฟ้าเหิน พันเดียวอะไรยาวๆด้วย ไม่มีชื่อแฮะพูดไปเรื่อย ว่าไงวับลบ อะไร อะไรฮะ อะไรมาดิลูกชายมาดินี่แน่นี่แน่นี่แน่แวบแวบเฮ้ยยังไม่จบขอแวบต่อไม่ได้เหรอลูกขอแวบต่อไม่ได้เหรอลูกจับเตะปาก ปากหัวแตก แวบ มานี่ หลบปั๊บปั๊บ แวบลูกไฟเหรอ นี่ไงกลางหัวเมงอ้าวกระสุนกงจักรกลางหัวไม่สำเร็จเหรอวะ เนี่ยไม่สำเร็จว่ะฝ่ายตรงข้ามแม่งนารูโตะมาช่วยหน่อยดิเออชา แวบแวบ นี่แน่เท่ดีว่ะกระสุนกงจักร บึ้มดูดิเท่ดีนะเท่ไหม ท่านี้วิ่งธรรมดาไม่เท่ไปกลางหัว เฮ้ยซึบ นี่ไงวับวับประกายแสงประกายแสงแล้วท่าไม้ตาย อ้าวหมดจะกาหมดลูกขอเวลานอก ขอเวลานอกชา แวบแวบ เอาไปกินอ้าวป้องกันตึมตึมตึมไม่โดนจ้า ไม่โดนจ้า นี่แน่นี่แน่ท่อนไม้หมดยัง ท่อนไม้หมดยังเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหรถเกาะเดี๋ยวก่อนดิ เลือดแดงว่ะเอาเรื่องว่ะ พ่อไม่ทนแล้วลูก พ่อไม่ทนแล้วซิง นี่นะ กระสุน อาฮ่าโดนคากาชิดึงดูด พ่อไม่ทนแล้วลูกพ่อไม่ติดพ่อใช้ท่าไม่ติด <laughs> พ่อบอกพ่อไม่ทนแล้วพ่อใช้ท่าไม่ติด มายืนใกล้ๆอย่างนี้แสดงว่าอยากโดนประกายแสง ใช่ไหม ฮะ ต่อเนื่อง สุดๆนี่แน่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 ตาม ชาร์จ นารูโตะมาช่วยพ่อหน่อย นี่แน่เฮือมึนมึน มาหายมึนแล้ว หายมึนแล้ว ฮึซุบฮึซุบ นี่ไงต่อเนื่องต่อเนื่อง ต่อเนื่องกลางอากาศเฮือนารูโตะมาช่วยพ่อหน่อย ไป มานี่เลยมาดาระบังอาจบังอาจ บังอาจเป็นไงล่ะ ปากระสุนกงจักรไปดี แวบนารูโตะไปไหนเฮือพ่อจะใช้ท่าประสานได้แล้วลูกรออีกนิดนึง เอาไปท่าไม้ตายสู้หูท่าไม้ตายปลาไปอย่างนั้นจะไม่โดนมา แวบแวบ ไม่โดน จับปาก มันเท่จริงๆเว้ยเฮ้ยนี่ไงไอ้ลูกชาย เอ้าหลักมือ อะไรอ่ะ อันติมันโดนได้ยังไง <laughs> อะไรวะติไม่เอามาขวางเอามาขวางท่าประสานได้เฉย แม่งเอ๋ยอย่างนี้ฝ่ายตรงข้ามใช้ท่าประสานมาเราใช้อันติสวนเลย มาเอาไหมอุ๊ยฝั่งรุด เรียบร้อยกดป้องกันเองสมน้ำหน้า กระสุนกุ๊กจักนี่ประสานของพ่อลูก เอาละ ฮึบ ฮึบ
子供の成長を直に確かめることができるなんて
ได้เห็นลูกโตขึ้นด้วยตาตัวเองแบบนี้
嬉しいよ。
น่าดีใจจริงๆเป็นคำพูดใหม่อย่างเงี้ย ตึม มันด้อมท่าพูด ชนหมัดชนหมัด เชไล่เชไล่
その程度じゃ何もできない。
ถ้าได้แค่นี้คงทำอะไรไม่ได้
もっと強くならないと。
ต้องแข็งแกร่ง
力も意志も。
ขึ้นอีกทั้งพลังและจิตใจ โอ้โหเองวะโถเอ๋ยอุตส่าห์โชว์สเต็ปซะเยอะได้เอวะเฮ้ยว่าออกท่าหมดแล้วนะอ๋อน่าจะมีท่าไหนที่ กระบวนท่าไม่ออก คือฝ่ายตรงข้ามแวบไงแวบแวบแวบ มินาโตะแม่ง ไออันนี้มันคือร่างสัมภเวสีนะ มันมีร่างที่เป็น ร่างที่ยังไม่ตายด้วยนะ สู้กับดารุย ดารุยดารุงดาลูดาลู มา วับ มาเลยสู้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 นี่แน่นี่แน่นี่แน่ชาร์จป้องกัน ว่าไงนารูโตะซ้ำ นารูโตะซ้ำอะไรยืนอึ้งเฮ้ยหลบไม่โดนหรอกท่าไม้ตายอ่ะแวบ แวบ จับ ธนูมาไงวะ พอครับ นี่พ่อผมมากระสุนกงจักร พ่อผมไปฟิบเปล่า แวบแวบหลบพ่อผมไปอีก ฮึบ นี่กลางหัวเม่งเป็นไงล่ะกลางหัวเม่งนารูโตะ วับ เอ๊ะแต่มันไม่ออกมากันวะทำไงวะ ฮึบซุบ ฮึบซุบปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่นะ ฮึบซุบเฮ้ยซุบซุบซุบปึ๊บ ไม่โดน คิดจะมาใช้ท่าไม้ตายกับข้าเหรอ มันไม่ทันการแล้วนี่แน่นี่แน่ นี่แน่ ไม้ตายมันต้องข้าม ชาร์จนารูโตะ เรียบร้อย ท่าประสาน เต็มเต็มอ่ะ ในเมื่อฝั่งตรงข้ามไม่มีท่อนไม้ เฮ้ยอุ้ยผมว่าจะไอ้นี่นี่ว่า ผมว่าจะระเบิดพลัง แต่เลือดยังไม่ลดนี่ไง ว่าจะใช้ร่างมินาโตะเล่นร่างระเบิดพลังมินาโตะเล่น แต่มันต้องรอให้เลือดแบบคับขัน เลือดหลอดเหลือ ยอมแพ้ไม่ได้เราต้องใช้ฝีมือ ปั๊บ ว่าไง ซามูไรเหรอ ซามูไร ซามูไรโดนซามูไรฟัน อะไร อะไรซามูไรนี่แน่ เทพ ชื่อว่า เทพสายฟ้าเหินขั้นสราตันมิติรูปแบบที่สูง <laughs> ทันป่ะ ชาร์จ ป้องกันหลบปั๊บปั๊บว่ายังไงมาแล้วประกายแสง ย่าย่าย่าชอบตอนมันแวบไปแวบมาว่ะมันเท่ดีนะนารูโตะ เรียกนารูโตะมาโดนอัด แวบ นี่ไงอยู่บนหัวจ้าอยู่บนหัวจ้า กระตุงจักจ้า เกะ เกะมาทำไมฮะ มาทำไม มาทำไมอัดให้น่วมอัดให้น่วม อัดให้น่วม ป้องกัน เตะเข้าหน้า มาชาร์จพลังใกล้ๆไม่ได้รู้ความไม่ได้รู้ความ เฮ้ยอยากระเบิดพลังอ่ะ เดี๋ยวก่อน เอ้ยป้องกันอันแน่เกือบตายเกือบแล้ว นี่ไงระเบิดพลังได้แล้ว งมาแล้วแวบ นี่แน่ท่ารูปแบบที่ศูนย์เอ้ยเฮ้ยเราจะใช้ท่าประสานปิดฉากนะเนี่ยที่จริง เฮ้ยซึบท่านี้อะ แวบ กระสุนกงจักรแปว กระสุนกงจักรแปว บ้าบอ นี่แน่ อะไรอะท่าหมดแล้วอะไม่นะเฮ้ยซึบนารูโตะปิดเกม กระสุนกงจักร แวบแวบที่จริงเราแพ้ได้อีกตาหนึ่งนะจะว่าไปกระสุนกงจักรตีนะแวบ กระสุนกงจักร อ้าวตายเลยนี่หว่ามาโถเอ้ยจะ อ่อยให้อีกตาหนึ่ง
何度も立ち上がったその意志、
ไม่ว่าจะลำบากขนาดไหนเจตจำนงที่ลุกขึ้น
称賛に値するよ。
ยืนใหม่อีกครั้งนั้นมี ค่าแก่ความพยายามใช่ปะ โอ้ว่าจะอ่อยให้อีกสักครั้งหนึ่ง <laughs> จะปิดฉากด้วยท่าภาษาเท่ๆสักหน่อย ใช้ได้นะ สองพ่อลูกโหดเหมือนกันนะ ไม่ใช่ไม่โหดนะประกายแสงแม่งรวดเร็ว ไม่ธรรมดาอุ้ยไม่ธรรมดา นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ